สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องเฮากาซิมาแก้เรียกอีกคือเก้านะครับเพื่อนๆเมื่อนี้จักว่าเป็นอีหยังนะครับเนาะผิดแล้วผิดอีกนะครับเนาะนะครับผมเลขที่เฮาจับให้เพื่อนๆไปก็คือเลขมาครบ2ตัวบนนะครับ ผิดอีกแล้วนะครับคำนวณผิดอีกแล้วนะครับในสูตรที่2เนาะนะครับ เพื่อนๆเนาะก็คือสูตรนี้นะครับเนาะคำนวณผิดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเพิ่นแจ้งมาว่ามันบ่ถือกว่าซั่นว่าโอ้โห ปวดหัวตึบเลยบาดนี้เป็นแนวไหนมันเป็นอย่างเมื่อผิดดูผิดได้ผิดดีผิดเรือรอกระเดียแท้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขสูตรนี้นะครับเนาะคำนวณผิดนะครับในตัวนี้เนาะนะครับ สูตรที่2นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับสูตรนี้เราคำนวณผิดนะครับ นี่นะครับเนาะสูตรนี้นะครับเนาะสูตรที่2นี่นะครับ เฮาบวกเลขผิดนะครับเนาะก็คือการคำนวณตัวนี้นะครับเนาะนะครับเนาะในสูตรที่2นะครับผมในงวดล่าสุดนี่การลดไปนั่นแหละแต่ว่างวดนี้เฮาก็มาจับเบิ่งอีกนะครับเนาะเฮามาจับเบิ่งอีกนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะเอาชัดๆเลยบัดนี้เอาชัดๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับการคำนวณเฮาคำนวณผิดโอ้ นะครับเดี๋ยวเสียมาแจ้งให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยวเสียมาแจ้งนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะการคำนวณนะครับเนาะนะครับผมใส่ เลขหลักแสนนะครับเนาะตัวที่1หลักแสนนะครับก็คือตัวนี้เนาะนะครับตัวที่1หลักแสนนะครับหลักแสนนะครับตัวนี้นะครับเนาะหลักแสนงวดนี้ก็คือเลข9นะครับเนาะหลักแสนเลข9โอ้ย ปวดหัวเติบเลยนะครับเนาะผิดแล้วผิดอีกหลักแสนคือเลข9หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลข4นะครับเลข4เนาะเลข4นะครับแล้วก็หลักพัน2เทียนะครับหลักพันก็คือเลข3 2ครั้งก็สิเป็น6เป็น6นะครับเนาะนะครับ ต่อไปก็หลักสิบบน2เทีย หลักสิบบน2ครั้งก็คือเลข9นะครับ9 2เทียก็สิเป็น8นะครับเป็น8ได้8นะครับเนาะนะครับ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะ ตัวต่อมานี่ก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยบนนะหลักหน่วยบนเป็นเลข8นะครับเขียนเลข1เสยเลยนี่นะครับ เป็นเลข8ได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นเลข8นะครับไม่ใช่เลข1นะครับโอ้ เขียนเลข1มาตรสายนะครับเป็นเลข8นะครับตัวนี้ เป็นเลข8ถึงจะถูกนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเป็นหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนเป็นเลข8นะครับเนาะเลข8นะครับตัวนี้เนาะ เอาแก้แล้วนะครับเนาะต่อไปนะครับเนาะหลัก10ล่าง2ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข9นะครับ9 2เทียก็เป็น8ได้8อีกนะครับเนาะ นะครับ แล้ววันที่นี้หลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข7นะครับเลข7เนาะ นะครับเลข7นะครับ ต่อไปหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2ก็เลข7อีกนะครับ เลข7อีกนะครับเนาะเลข7นะครับเนาะ ต่อไปหลัก10ครั้งที่2 4ครั้ง หลักสิบครั้งที่2คือเลข2นะครับ4เทียก็สิเป็น8 2 4เป็น8ได้8นะครับได้8นะครับเนาะต่อไปนะครับ หลักสิบครั้งที่3หลักสิบครั้งที่3คือเลข5นะครับเลข5เนาะนะครับเลข5ต่อไปนะครับหลักหน่วยครั้งที่4 2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4คือเลข0 2เทียก็ได้0นะครับเนาะได้0นี่นะครับตัวนี้เอาบวกกันล่องเบื้องโน่นวันนี้นะครับมันสิได้เป็นตัวใดโอ้ผิดแล้วผิดอีกนะครับเพื่อนๆแก่ตะเลขอยู่พอป่านนั่นนะครับเนาะบ่ไปใส่มาใส่ดอกมือนี่นะครับเนาะนะครับบวกกันไปเลยนะครับ9บวก4เป็น3 3บวก4เป็น3บวก6เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก8เป็น3 3บวก7เป็น0 0บวก7ได้7 7บวก8เป็น5 5บวก5ได้0 0บวก0ก็ได้0นะครับได้0นะครับตัวนี้ ได้0นะครับเอาบวกไหม นะครับเนาะ9บวก9บวก0 6บวก6 6บวก4เป็น0เนาะ9บวก0เป็น9 9บวก8เป็น7 7 9บวก8เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก7เป็น3 3บวก7เป็น0นะครับ0บวก7ได้7 7บวก8เป็น5 5บวก5เป็น0 0บวก0ก็ได้0ได้0นะครับเนาะได้0นะครับ นะครับจะต้องได้0นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็สิแก้นะครับเนาะมันจะได้0นะครับเพื่อนๆมันบ่แม่นได้3นะครับต้องได้0เนาะ นะครับมันจะต้องได้0นะครับ0เนาะ0แล้วก็บวก1ก็จะได้1นะครับบวก1ได้1บวก1ก็ได้2นะครับบวก1ได้3นะครับ3ตัวนี้สิบวก4ตัวนี้สิบวก1นะครับต่อไปบวก2นะครับ3บวก2ก็จะเป็น5 5บวก1ก็จะเป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2ก็จะเป็น9นะครับเนาะเอาตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่บวก9นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเด้อนะครับตัวเพิ่มตัวนี้เพิ่มนะครับเนาะแต่ว่าตัวที่กิ่งของมันนี่คือตัวนี้0 1 2 3 0 1 2 3 5 6 7 9เอานะครับเนาะนี่นะครับอย่างนี้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวนี้เนาะนะครับผมในตัวนี้เนาะในตัวนี้จะต้องได้0นะครับเนาะนะครับผมโอ้ ผิดตุ นะครับจะต้องได้0 1 2 3แล้วก็บวก2ก็จะเป็น5 6 7ตัวนี้ก็จะต้องเป็น9นะครับ ตัวเพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็น9เนาะ นะครับตัวเพิ่ม นะครับ เอาชนกันลองเบิ่งมานี่นะครับ0ไม่มีนะครับมี1เอาชน1ชน1ชน2ชน3 4บ่มีนะครับ4ไม่มีมี5 6ไม่มีมี7 9มีนะครับเนาะ9มีนะครับ ก็สิได้ไปที่ตัวนี้ครับ1 2 3 5 7 9 1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับเนาะ1 2 3 5 7 9นะครับ เนาะเพื่อนๆเนาะสิได้ไปที่ตัวนี้ นะครับ1 2 3 5 7 9นะครับ1 2 3 5 7 9นะครับเนาะนะครับเอาเฮาแก้ให้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับตัวนี้เดี๋ยวเฮาเขียนใหม่นะครับเนาะ เอานะครับเนาะ ได้ไปที่1 2 3 5 7 9 1 2 3 5 7 9เอาได้6ตัวนะครับเนาะ1 2 3 5 7 9นะครับแล้วบานที่นี้ถ้าเอามาเทียบนะครับเนาะตัวนี้ นะครับตัวหลักหน่วยนี่ก็จะไม่มี4มีแต่1กับ3เนาะตัวนี้นะครับ5 7นะครับเนาะนี่5 7นะครับตัวนี้เด่น5กับ7นะครับ มี5นะครับแล้วก็มี7นะครับเนาะ นะครับในหลัก10นะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะมี1และ3 4ไม่มีนะครับเนาะ นะครับหลักหน่วยก็จะชนกันไปที่2ตัวนะครับเนาะ1และ3นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้5 1 5 3 7 1 7 3นะครับ เนาะก็จะได้5 1 5 3นะครับแล้วก็7 1แล้วก็7 3นะครับเนาะ นะครับจะได้ออกมาเป็น4คู่นี่นะครับเนาะ4คู่ แก้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอาจังใดก็สิบ่ได้แก้อีกดอกนะครับเนาะ นะครับได้4คู่นี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะสำหรับเลขมาครบ2ตัวบนที่เขาแก้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าสูตรนี้เขาคำนวณผิดเนาะนะครับชนมา6ตัว1 2 3 5 7 9นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมเท่าสีไปเบิ้งเลขนะครับผมก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะไปเบิ้งเลขล้านเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสีได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับ นะครับสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์นั้นมีอยู่3สูตรนะครับเนาะไปที่สูตรที่1นะครับ1 2และ3นะครับเนาะ นะครับ3สูตรนะครับในเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเราสิไปสูตรที่1ก่อนนะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์สูตรที่1นะครับผมเป็นสูตรเดินยาวนะครับเนาะในสูตรนี้เดินยาวข้ามปีมาหลายปีแล้วนะครับเนาะนะครับผมเรานำเสนอเพื่อนๆมานี่ก็2ปีแล้วนะครับเนาะนะครับตั้งแต่ปี65นะครับเนาะอันนี้ปี65นะครับแล้วก็นี่ปี66นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานี้นะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปี67นะครับนี่เป็นปี67เนาะนะครับเดินยาวนะครับเดินยาวมานะครับเนาะสำหรับเลขล้านเปอร์เซ็นต์นี้นะครับผมในปี66นี่ก็เดินนี่ครับเนาะปี66นะครับเดินยาว นะครับเนาะเลข3ตัวนี้ละนะครับ3ตัวนี้ เดินยาวนะครับเนาะยาวนะครับ สำหรับ3ตัวนี้นะครับแล้วก็เดินนะครับเนาะ แล้วสำหรับงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะล่าสุดนี้นะครับได้ไปที่ตัวนี้ครับ57457นะครับ457เลขออกไปที่598 5ไปหลักร้อยนะครับเนาะเลข7ไปหลัก10ล่างนะครับ79นี่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมันบ่ชนกันนะครับเนาะมันตัวชนไม่มาคือสูตรที่2เนี่ยมันบ่ค่อย <coughs> นั่นปานใดนะครับเนาะเฮาสิเล็งไปที่สูตรที่1และ3นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วเนี่ยเขาสิบ่ผิดดอกนะครับเนาะนะครับบ่ผิดนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขตัวนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่568 568นะครับงวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์568นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผม เอานะครับเนาะเฮาทบทวนเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาทบทวนหลายรอบแล้วนะครับเนาะถูกต้องแล้วนะครับตัวนี้เนาะนะครับถ้าบวกกันไปนะครับเนาะบวกกันไปเลย บวกกันนะครับเนาะ2 6บวก6เป็น2บวก5เป็น7บวก8เป็น5นะครับเนาะบวก8เป็น5บวก9เป็น4บวก1เป็น5บวก2เป็น7บวก8เป็น5บวก7เป็น2บวก8เป็น0บวก0ได้0บวก5ได้5นะครับ5บวก1ได้6บวก2เป็น8 5 6 8สูตรที่1 5 6 8นะครับเนาะเอาละนะครับเนาะมาทางเข้าแล้วนะครับเนาะนี่นะครับล้านเปอร์เซ็นต์สูตรที่1ก็คือ5 6 8ต่อไปเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่2สูตรที่2ในงวดที่ผ่านมานะหลุดนะครับหลุดนะครับเนาะหลุด ในงวดที่ผ่านมานี่หลุดเลยนะครับสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์ในสูตรนี้เดินมา1ปีนะครับเนาะนะครับเดินมานี่นะครับเนาะสำหรับสูตรที่2เนี่ยนะครับเนาะ สูตรที่2นี่เดินนะครับเนาะ เดินแบบนี้นะครับเนาะ นะครับในสูตรที่2นะครับเดินดีเช่นเดียวกันนะครับก็มีหลุดคือกันนะครับเนาะมีหลุดคือกันนะครับ นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่013 013นี่หลุดเลยนะครับเนาะหลุดเลย นะครับ สำหรับงวดนี้ได้3 4 6นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้3 4 6นะครับสูตรที่2ได้3 4 6นะครับเนาะ นะครับผม3 4 6ในสูตรที่2นะครับ เนาะ3 4 6ต่อไปนะครับพ่อเสียเบิ้งสูตรที่3นะครับในสูตรที่3นี้นะครับเนาะนะครับในสูตรที่3นี่เดินมาข้ามปีขึ้นกันนะครับเนาะสูตรที่3นี่เดินมาข้ามปีนะครับ เลขสูตรนี้นะครับเนาะเดินมาทั้งหมดเนี่ย30งวดเนี่ยครับเนาะ30งวดนะครับ เดินมา30งวดมีหลุด1งวดตั้งแต่ปี66นะครับปี66หลุด1งวด ขึ้นมาปี67นี่ไม่หลุดเลยนะครับไม่หลุดเลยในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับสูตรลับของเฮานะครับแต่เฮาเปิดเผยแล้วนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาได้2901นะครับเลข9ตัวนี้ไปที่หลัก10บนนะครับเนาะนะครับสำหรับงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ4751นะครับ4751 4751นะครับเนาะตัวนี้สำคัญมากเลยตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าเลขมันไม่หลุดนะครับเนาะตัวนี้มันไม่หลุดเลยนะครับ4751นะครับ4751เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสีว่างตัวนี้4751 7 5 1นะครับ แล้ววานที่นี่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่ในเลขสูตรนี่นะครับมันจะเหมือนเลขงวด81นะครับนะนี่นะครับ มันจะเหมือนเลขงวด81งวด81มันสิชนกันแบบนี้นะครับเนาะมันจะชนกันคือมันจะชนกัน3ตัวนะครับอย่างละ2สูตรไปที่ตัวที่1นะครับมีไหม5นะครับมันจะมี5นะครับ มันสิว่าชนกัน3สูตรมันจะสำคัญอยู่ตัวที่สูตรที่1และก็สูตรที่3เนี่ยนะครับนี่คือตัวสำคัญนะครับ ตัวที่1ไปที่เลข5นะครับเนาะตัวที่1ไปที่เลข5ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไปที่เลข5นะครับ ตัวที่2นะครับเนาะจะไปที่เลข6นะครับ ไปที่เลข6นะครับ ไปที่เลข6นะครับเนาะ นะครับตัวที่2เลข6นะครับ ตัวที่3ก็คือเลข4นะครับเลข4นะครับเลข4นะครับ4นะครับมี4นะครับเนาะ นะครับ ก็จะได้4 5 6นะครับในล้านเปอร์เซ็นต์4 5 6นะครับ นี่ครับเนาะถ้า4 5 6นะครับตัวที่ไม่ชนก็คือ1 3 7 8 1 3 7 8นะครับมี6ตัวเท่านั้นนะครับเลขงวดนี้นะครับ ตัวที่ไม่ชนก็คือ1นะครับ3 7 แล้วก็8นะครับ1 3 7 แล้วก็8นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็จะได้ไปที่4 5 6 4 5 6แต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะเลขตัวนี้มันจะสำคัญอยู่กับสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้นะครับ2สูตรนี้เพราะฉะนั้น2สูตรนี้จะชนกันเพียงตัวเดียวคือเลข5นะครับเนาะ ไปที่เลข5ตัวนี้นะครับ นะครับถ้าเลข5ตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะไปชนหลัก10นะครับเนาะ มันจะไปชนหลัก10เราเต็มๆเลยนะครับก็คือเลข5ตัวนี้นะครับ2สูตรนี้สำคัญนะครับ2สูตรนี้สำคัญนะครับแล้วก็6ตัวนี้ก็มาชนตัวนี้นะครับแล้วก็4นะครับมาชนตัวนี้นะครับ6ชน1 4ชน3นะครับในสูตรที่2นี้นะครับเพราะฉะนั้นเลขจะชนไปที่3ตัวนะครับ4 5 6นะครับเนาะถ้า4 5 6นะครับ ถ้า4 5 6ก็จะชนตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ชน5และ6นะครับเนาะชน5และ6แล้วเลข4ก็มาชนหลักหน่วยนะครับชนหลักหน่วย ตัวนี้นะครับเนาะ5และ6นะครับ2ตัวนี้ชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ5และ6ในหลัก10นะครับ5และ6นะครับ นี่นะครับถ้ามาเทียบกับหลัก10ของเฮาคือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือหลัก10นะครับ4 5 6นะครับชน5กับ6นะครับล้านเปอร์เซ็นต์4 5 6นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ4 5และ6นะครับ ตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็จะชน5และ6นี่ครับชัดเจนเลย นะครับ ถ้าเราได้เลข2ตัวนี้ก็โอเคเลยนะโอเคเลยนะครับหลักเดียวพอเลยนะครับเนาะ รูดเลยนะครับ แล้วก็จับโดยแต้มนะครับแต้มเขามันสูตรมันมีเข่าอยู่2สูตรนะครับถ้าเราเอาสูตรเดียวมาจับตัวเลขมันก็สิลดไปจาก20คู่ก็จะเหลือไม่เยอะนะครับ นี่นะครับเนาะจับหลักเดียวนี่เอาขั้นเอาหลักเดียวเลยนะครับเนาะถ้าเราจับมั่นแล้วนะครับในหลักเดียวเนี่ยหลักอื่นทำไมต้องเกี่ยวเลยนะครับเนาะปล่อยเลยปล่อยเป็นอิสระเลยนะครับเราจะคุมเลขเพียงหลักเดียวหลักอื่นเนี่ยก็ปล่อยเป็นอิสระนะครับเนาะถ้าเขาคุม2หลัก แล้วก็อีกเข้าหลักหนึ่งหลุดหลักหนึ่งนะครับเนาะถ้าเขาคุม2หลักถ้าเขาคุมเพียงหลักเดียว หลักหน่วยปล่อยเลยนะครับ ถ้าเราได้เลขมาแบบนี้นะครับ5กับ6ในหลักหน่วยเราก็รูด5กับรูด6เลยนะครับก็จะได้เลข20คู่ ตัดโดยแต้มก็เหลือน้อยลงไปอีกนะครับเนาะนะครับก็จะเป็นเลขชุด นะครับเดี๋ยวเขาจะคอยมาเบิ่งเลขเด่นนะครับเลขเด่นจะเข้า5กับ6หรือไม่นี่ล้านเปอร์เซ็นต์มาแล้วนะครับ4 5 6แต่ว่าตัวที่เด่นก็คือ5และ6แต่ว่าตัวที่เด่นจริงๆคือ5เพราะว่าในสูตรนี้นะครับมันก็จะชนสูตรที่1และสูตรที่4 3นี่ครับสูตรที่1และ3นี่สำคัญนะครับนะ นี่นะครับสูตรและ3นี่สำคัญนะครับแล้ว7ตัวนี้ก็ไปชนด้วยนะครับ มันก็จะชน5 6 7เลยนะครับเนาะ5 6แล้วก็7ตัวนี้นะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับชนหลัก10 5 6 7เลยนะครับเนาะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเนาะงวดนี้นะครับเอานะครับผมมาทางเฮ้ามัดอีกแล้วนะครับในงวดนี้ก็เลยนะครับเนาะแต่ว่าเสียดายแต่งวดมันหันออกตกกลับนะ ว่ามาแล้วนะครับเนาะปวดหัวเติบนะครับเนาะ เลขออกมาแล้วยุ่งสมองเลยนะครับเป๋อไปเลยนะครับเนาะลงหน้าลงหลังลืมทีบลืมแดนไปเลยนะครับเนาะนี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมคำเตือนนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้บ่ได้เอาคำเตือนให้เพื่อนๆนะครับเนาะคำเตือนนะครับเนาะอย่าอยู่คนเดียวโดยเด็ดขาดนะครับ นี่คือคำเตือนนะครับเนาะ มันเป็นหยังล่ะว่าสันว่าต้องไปอยู่น้ำคนหลายๆนะอยู่น้ำมูน้ำพวกคนหลายๆอย่าไปอยู่คนเดียวได้นะครับเวลาเขาประกาศผลสลากรางวัลนี่อย่าไปอยู่คนเดียวนะครับเนาะต้องอยู่น้ำมูหลายๆนะครับมันเป็นหยังล่ะว่าสัน มันจังเสียวกันท่านสะดอกว่านะครับเนาะ นะครับยาหอมยาดมยาอมยาหมองนะครับ <laughs> มาพร้อมเลยนะครับเนาะนะมาพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะครับเนาะ มันจะได้ขั้นเอากันท่านสะดอกว่านะครับเวลาเขาประกาศสลากรางวัลแล้วหงายตึงเลยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เราต้องโยน้ำมูน้ำพวกนะครับหลายๆคนนะครับมันจังเสียวกันท่านกันมูบ่เห็นเหนียวไหวนะครับเพื่อนๆเอ้ยจากไฟสีมาซอยเลยนะเนาะ มิ่งไปเลยนะครับเนาะขั้นเอากันว่าท่านไปหลัดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมคำเตือนนะครับเนาะนะครับอย่าอยู่คนเดียวโดยเด็ดขาดนะครับมันจังค่อยเสียวกันท่านสะดอกว้านะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เสียเพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับต่อไปเขาจะมาเมืองเหล็กเด่นเนาะนะครับสวัสดีครับ